ลืมไปได้เลยกับเกมแนวไซไฟเดิมๆ ที่คุณเคยเล่น เพราะ Pragmata จาก Capcom จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายที่คาดไม่ถึง ในเกมนี้คุณจะได้รับบทเป็นนักบินอวกาศที่ต้องติดอยู่บนดวงจันทร์ และค้นพบว่าที่นั่นไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด feel ของเกมคือการเอาชีวิตรอด แก้ไขปริศนา และการปกป้องเด็กสาวลึกลับที่ชื่อไดอาน่าจากภัยคุกคามที่ไม่รู้จัก การต่อสู้ในเกมนี้ไม่ใช่แค่การยิงปืนไปเรื่อยๆ แต่ต้องใช้ไหวพริบและการทำงานร่วมกันกับไดอาน่าในการใช้พลังพิเศษของเธอ เพื่อเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า เป็นการต่อสู้ที่ผสมผสานทั้งแอคชั่นและไขปริศนาอย่างลงตัว เราจะเห็นได้ว่าเกมนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศที่เงียบเหงา ลึกลับ แต่ก็มีความตื่นเต้นซ่อนอยู่ทุกมุม ที่สำคัญคือภาพโคตรสวย หลังจากเงียบหายไปนาน ตอนนี้เกม Pragmata ก็ได้เผยกำหนดการใหม่แล้ว โดยจะมาให้เราเล่นในปี 2026 บนเครื่อง PS5 Xbox Series และ PC ใครที่รู้สึกว่าเกมนี้เป็นแนวที่คุณตามหาอยู่บ้าง หรือใครมีเกมแนวนี้แนะนำอีก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ